อ่ะพี่ถามก่อน หนึ่งแท่งมีกี่ตำแหน่ง หนึ่งแท่งมีหนึ่งตำแหน่ง เลือกได้กี่วิธี สองวิธี สองแท่งมีกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่ง ก็คือเลือกได้สองตำแหน่งเอามาใส่ แต่เลือกได้กี่วิธีจริงๆได้สี่วิธีแต่ตรงกลางมันเหมือนกันจึงเหลือกี่วิธี สามวิธีน้องจะเห็นว่าอลิวจะมาเข้าคู่กันยีนจะมาเข้าคู่กันฟังนะครับ เราเรียกการเข้าคู่กันของยีนนี้ว่า จีโนไทป์ การเข้าคู่กันของจีนเรียกว่าอะไรนะครับ จีโนไทป์ อ่าพี่ให้เวลาจด อีกที หนึ่งแท่งมีตำแหน่งวางยีนได้กี่ตำแหน่งเร็ว เร็วนักเรียนหนึ่งตำแหน่ง สองแท่งมีตำแหน่งวางยีนกี่ตำแหน่ง เซลล์ที่มีโครโมโซมแท่งเดียวไม่มีคู่เรียกอะไรพลอย แฮปพลอยแฮปพลอยพบในอะไร พบในเซลล์สืบพันธุ์ส่วนเซลล์ที่มีคู่เรียกดิพลอยดิพลอยมีตำแหน่งวางกี่ตำแหน่งสองและเมื่อมีสองตำแหน่ง you ก็จะเลือกอ่าอาจจะเป็น A ใหญ่หรือ A เล็กนี่ได้สองสองวิธีในการเลือกเรียกวิธีในการเลือกนี้ว่าจีโนไทป์โอเคไหมครับ และถ้า เป็นสองตำแหน่งเราจะมีการเลือกจีโนไทป์ได้กี่แบบจ๊ะ สามแบบโอไหม อ่าคราวนี้ฟังฟังพี่ต่อ อย่างในกรณีแรก อ่าฟังพี่นะ กรณีแรกเป็นกรณีที่เรียกว่า simple gene simple gene เป็นกรณีปกติที่น้องเรียนกันทั่วไป เดี๋ยวพี่จะสอนน้องในกรณีของจีนทุกจีนนะครับ ไปจนถึงกรณีของยีนที่เกินหลักสูตรสำหรับสสวท อันนี้กรณีแรกคือ simple gene simple gene หมายถึงจีนที่มีลักษณะปกติเป็นจีนที่ประกอบด้วยสองอลิวอ่าเช่นฟังนะฮะตัว P เนี่ยเป็นสีดอกของถั่วลันเตา ถั่วลันเตาเนี่ยเป็นเป็นเอ่อ สิ่งมีชีวิตที่มีการศึกษาการแสดงออกลักษณะทางพันธุกรรมเป็นตัวแรกคนที่ศึกษาถั่วลันเตาคืออะไรนะ คือ นักพันธุศาสตร์ ชาวออสเตรีย ที่ชื่อว่าเมนเดล ถั่วลันเตาดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่นอันนี้ต้องรู้ สีขาวเป็นลักษณะด้อย อ่ะพอพูดถึงถั่วลันเตาเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเมนเดลก่อน อ่ะอย่าเพิ่งจด เมนเดล P ถั่วลันเตาของเมนเดล เมนเดลทำการศึกษาถั่วลันเตา โดยถั่วลันเตาจะมีลักษณะที่เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเจ็ดลักษณะ กี่ลักษณะนะ เจ็ด ซึ่งทั้งเจ็ดลักษณะน้องต้องรู้หมดว่าอันไหนเด่นอันไหนด้อยข้อสอบจะไม่เคยบอกมาเลยนะครับ ข้อสอบจะถือว่านักเรียนรู้เอง หนึ่ง อ่ะ A ใหญ่คือเด่นหรือด้อยตอบ เด่นดี A เล็กคือเด่นหรือด้อย ด้อยเยี่ยม ดอกสีอะไรเป็นลักษณะเด่น ดอกม่วงดอกสีอะไรเป็นลักษณะด้อย ดอกขาวขอบคุณครับ อันต่อมาจำเองนะครับต้นสูงเป็นลักษณะเด่นต้นเตี้ยเป็นลักษณะด้อย ออกข้อสอบนะครับ เมล็ดกลมเป็นลักษณะเด่น เมล็ดย่นเป็นลักษณะด้อย ต้องครบเจ็ดนะ อันต่อมา เมล็ดเหลืองเป็นลักษณะเด่น เมล็ดเขียวเป็นลักษณะด้อย ชอบออกข้อสอบอยู่สี่ลักษณะนี้ ออกประจำคือสี่ลักษณะนี้ต้องจำสี่ลักษณะนี้ ดอกม่วงเขาใช้ตัว P ก็ purple ที่แปลว่าม่วงครับ P ใหญ่ก็ดอกม่วง P เล็กก็ดอกขาวต้นสูงตัว T tall tall T ใหญ่กับ T เล็กเมล็ดกลม R ใหญ่ เมล็ดขรุขระ R เล็ก ใช้สัญลักษณ์ตามนี้ใช้ตัวอักษรตามนี้นะครับหลายคนบอกเอาพี่ก็บอกว่าตัวนี้ใช้ตัวใหญ่ก็ได้ใช้ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่หนูไม่ใช่หรอ แต่ว่าถ้าน้องไปเปิดอ่านหนังสือ ทั่วไปเขาจะใช้ตัวตามนี้นะครับ เมล็ดเหลือง Y ใหญ่เมล็ดเขียว Y เล็ก มีเจ็ดลักษณะแต่ที่พี่วิเคราะห์ข้อสอบออกมาสี่ลักษณะประจำส่วนอีกสามลักษณะที่เหลือไม่ค่อยออก เอาให้หมดดีกว่า อันต่อมานะ ฝักเขียวเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ฝักเหลืองเป็นลักษณะด้อย ฝักโป่งเป็นลักษณะเด่นฝักคอดเป็นลักษณะด้อย และอันสุดท้ายนะครับ ออกดอกข้างต้นเป็นลักษณะเด่นและออกดอกที่ยอดเป็นลักษณะด้อย เจ็ดลักษณะสำหรับเมนเดลพีหรือถั่วเมนเดล อันนี้ต้องจด น้องต้องรู้นะครับ ถ้าน้องไม่รู้นี่เสร็จเลย อ่ะจดเร็ว โอเคไหม โครโมโซมหนึ่งแท่งมีตำแหน่งในการวางยีนกี่ตำแหน่งพี่จะเป็นคนชอบถามซ้ำไปซ้ำมา โครโมโซมหนึ่งแท่งมีตำแหน่งในการวางยีนกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง สองแท่งมีกี่ตำแหน่ง หนึ่งแท่งมีหนึ่งตำแหน่งเลือกได้กี่วิธีถ้ามี P ใหญ่กับ P เล็กสองวิธีสองแท่งสองตำแหน่งเลือกได้กี่วิธีถ้ามี P ใหญ่กับ P เล็กสามวิธีเรียกการเลือกสามวิธีว่าจีโนไทป์ โอป่ะ โอนะครับ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ A ใหญ่นี่เด่นหรือด้อย เร็วๆรีบๆตอบ เด่น A เล็กนี่เด่นหรือด้อย และเรามีโครโมโซมปกติเราเซลล์ร่างกายที่ไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์มีโครโมโซมกี่แท่งสองแท่งสองแท่งเราจึงมีการเข้าคู่กันของจีนเราเรียกการเข้าคู่กันของจีนว่าจีโนไทป์มีจีโนไทป์กี่แบบ สามอะไรบ้างครับ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็ก คราวนี้ฟังการเรียกชื่อจีโนไทป์นิดหนึ่ง ถ้าน้องเลือกสองอันเป็นจีโนไทป์ที่เกิดจากอลิว เช่นเด่นก็เด่นเหมือนกัน ด้อยก็ด้อยเหมือนกัน ถ้าเป็นเด่นก็เด่นเหมือนกันด้อยก็ด้อยเหมือนกันเราจะเรียกจีโนไทป์แบบนี้ว่า โฮโมไซกัส อ่าแสดงว่าคนนี้ก็เป็นโฮโมไซกัส คนนี้ก็เป็น โฮโมไซกัส ต่างกันยังไงฟังนะครับ ถ้าพี่พูดโฮโมไซกัสเฉยๆ ตอบสองอัน ตอบสองอัน แต่เนื่องจากโฮโมไซกัสมันแยกเป็นสองแบบตัวแรกครับ เราจะเรียกว่าโฮโมไซกัสเด่น เราเรียกว่าโฮโมไซกัส dominant ส่วนตัวหลังเป็นโฮโมไซกัสของอลิวด้อยหรือของยีนด้อย เราจะเรียกว่าโฮโมไซกัส recessive ส่วนตัวกลางที่เป็นตัวที่ เกิดจากการจับกันของอลิวที่ไม่เหมือนกันเราจะเรียกตัวกลางว่า เฮเทโรไซกัส เวลาข้อสอบออกก็จะออกตรงๆเลยเช่นเขาก็จะเขียนงี้นะข้อสอบออกคือเอามาจากภาษาอังกฤษ โฮโมไซกัสเขาก็เขียนเงี้ย โฮโมไซกัสโอเคป่ะ บางคนอ่านอันนี้โฮโมไซกัสเจออันนี้งง อย่างงนะจ๊ะ อ่ะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง เอางี้นะ ถ้าพี่มี homozygous dominant สามอัน heterozygous สี่อัน homozygous recessive เจ็ดอัน อันนี้เป็นเลขสมมุตินะ ที่ถาม heterozygous มีกี่อัน สี่ homozygous dominant homozygous recessive homozygous เฉยๆไม่มี dominant ไม่มี recessive สิบเพราะฉะนั้นน้องระวังนะถ้าเป็น homozygous เฉยๆไม่ยอมบอกว่า dominant recessive หลายคนก็บอกว่าข้อสอบออกกำกวมไม่กำกวมนะครับ homozygous เฉยๆให้เอาตัวนี้มาบวกตัวนี้โอเคป่ะ เอาสองตัวนี้มาบวกกันโอเคไหมครับ ทันเนาะ อ่ะที่ฟังต่อ ถ้า P ใหญ่เป็นลักษณะ เด่นถั่วลันเตาเมนเดลดอกสีอะไรเป็นลักษณะเด่นตอบ ม่วง ถั่วลันเตาดอกสีอะไรเป็นลักษณะด้อยตอบ ขาว มีกี่จีโนไทป์ สามเรียกว่า homozygous dominant เร็ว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 รีบตอบ heterozygous homozygous recessive เก่งมากครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มี P ใหญ่ P ใหญ่อยู่ด้วยกัน P ใหญ่เป็นดอกม่วงลักษณะเด่น ฟังพี่นะครับ การแสดงออกนั้นจะให้เป็นถั่วลันเตาดอกสีม่วง อันนี้เป็นดอกถั่วลันเตาสมมุติ เมื่อมีการเข้าคู่กันของจีนจะทำให้เกิดการแสดงออกจีโนไทป์นี่ยังไม่แสดงออก แสดงออกต้องเห็นเป็นดอกถั่วลันเตา เราจะเรียกการแสดงออกของ ของ จีโนไทป์ว่าฟีโนไทป์ เช่นจีโนไทป์ P ใหญ่ P ใหญ่จะให้ฟีโนไทป์ดอกสีม่วง โอเคป่ะ ถ้าเป็นฟีโนไทป์ดอกสีม่วง เราจะเรียกอันนี้ว่า ฟีโนไทป์เด่น ส่วนถ้าเป็น P เล็ก P เล็ก เนื่องจากให้ดอกสีขาว การแสดงออกที่ออกมาจึงเป็นการแสดงออกของอลีลด้อยเราเรียกฟีโนไทป์นี้ว่าฟีโนไทป์ด้อย โอ้ป่ะ มีฟีโนไทป์อะไรกับฟีโนไทป์อะไรนะครับ ฟีโนไทป์เด่นกับฟีโนไทป์ด้อยคราวนี้ตัวกลางฟังให้ดี ถ้าเป็นกรณีที่เป็น simple gene ตัวกลางเนื่องจากมันมียีนเด่นกับยีนด้อยอยู่ด้วยกันจำไว้เสมอนะครับ ยีนเด่นต้องข่มยีนด้อยเสมอ ดังนั้นสีขาวจะถูกสีม่วงเหยียบ จนกระทั่งการแสดงลักษณะของสีขาวไม่ออกเลยจึงออกมาเป็นลักษณะสีม่วงโอ้ไหมครับ ดังนั้นตัว heterozygous ตรงกลางก็เป็นสีอะไรเหมือนกัน สีม่วงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฟีโนไทป์เด่นอันนี้ก็ ฟีโนไทป์เด่น ทันยัง โอป่ะ อ่าอันนี้ฟังพี่ A ใหญ่ A ใหญ่มาอีกแล้ว A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็ก ถ้าเป็นสีตา เฮ้ยสีตาอะไรเป็นลักษณะเด่นครับสีตาอะไรเป็นลักษณะเด่น ตอบพี่ตาสีอะไร น้ำตาล น้ำตาล ฟ้า ให้เร็วนะ น้ำตาล น้ำตาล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  ฟ้า น้ำตาล น้ำตาล โอเคพอละพอละ อาสีตาถนัด ขวา ขวา ซ้ายโรคอะคอนโดเพลเซีย เอ๊ะอะคอนโดเพลเซียเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อย เป็นโรคหรือไม่เป็น เป็นเป็นโรคหรือไม่เป็นเป็นเป็นโรคหรือไม่เป็นไม่เป็นโรคคือถ้าน้องอ่านแต่หนังสือสสวทเขาจะไม่เคยพูดถึงโรคที่เป็นลักษณะเด่นโอเคไหมครับ โรคมีทั้งเด่นทั้งด้อยนะครับน้องจำไว้เพราะตอนน้องอยู่มหาลัยน้องจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆโรคมีทั้งเด่นและด้อยอีกทีทาลัสซีเมียเป็นโรคที่เป็นลักษณะด้อยเป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นเป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นเป็นหรือไม่เป็น เป็นดี พี่มี A ใหญ่ A ใหญ่หกอันพี่มี A ใหญ่ A เล็กสี่อันพี่มี A เล็ก A เล็กหนึ่งอัน ฟังคำพูดพี่ดีนะ โฮโมไซกัสกี่อัน โฮโมไซกัสต้องเอาหัวกับท้ายโฮโมไซกัสอันเจ็ดเฮเทโร สี่ ฟีโนไทป์เด่น ฟีโนไทป์เด่นต้องเอาตัวนี้กับตัวนี้ถูกไหมครับก็เป็นหกบวกอะไรลูกหกบวกสี่ก็ตอบสิบโฮโมไซกัส dominant หก homozygous recessive หนึ่ง heterozygous สิบ O นะผ่านดูอันต่อมาเปิดหน้าต่อไปในชีตครับ อันต่อมาเราจะเรียกว่า incomplete dominant incomplete dominant แปลว่าอะไรถ้าแปลเป็นไทย dominant แปลว่าอะไรครับ เด่น incomplete แปลว่า ไม่สมบูรณ์เราจะเรียกภาษาไทยว่าลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์ คราวนี้ฟัง ลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์ที่เราเจอกันเนี่ย เราพบใน สีดอกของต้นไม้ชนิดหนึ่งคือเอาตาม textbook นะครับเอาตามหนังสือ หนังสือที่เราเรียนเนี่ย สีดอกของต้นลิ้นมังกรหรือ snapdragon คราวนี้ฟังนะ snapdragon จะมีการแสดงลักษณะสีดอกสองยีน C ใหญ่ R สีแดง C ใหญ่ W สีขาวซึ่งสองอันเด่นทั้งคู่ หลายคนถามและด้อยล่ะครับด้อยไม่มี เมื่อเรามีสองอลิว เราก็มีตำแหน่งในการ เรามียีนกี่กี่ เรามียีนสองอลิว เรามีโครโมโซมสองแท่ง จัดเรียงได้กี่วิธีตอบสาม ซี อาร์ ซี อาร์ ซี อาร์ ซี ดับเบิลยู และ ซี ดับเบิลยู